สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะสำหรับเย็นนี้นะเดี๋ยวแอดจะวางฮานอยให้เป็นแนวทางสำหรับเย็นนี้นะคะ ฮานอยวันที่ 7 นะคะ เดือน 7 เนาะ วางให้ทั้งฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย VIP นะคะ สมาชิกท่านใดค่ะสนใจที่จะซื้อสูตรฮานอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยธรรมดาหรือว่า VIP สามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ID Line MAY 5933นะคะ มี ID เดียวนะคะ MAY 5933 สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ตลอดชีพค่ะ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ สูตรใช้ในเครื่องคิดเลขในการคำนวณไม่ใช่โปรแกรมนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยแล้วกันเนาะสำหรับสมาชิกท่านใดค่ะที่ชื่นชอบในการเล่นฮานอยนะคะ ก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางสำหรับเย็นนี้ได้นะคะ สำหรับฮานอยธรรมดานะคะ ก็จะมีเด่นวิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะตัวเจาะนะคะ 10 19 18 17 16 นะคะ 09 08 07 06 แล้วก็ 05 นะคะ ต่อไปค่ะฮานอย VIP นะคะ คำนวณตามสูตรเนาะ แอดไม่ได้มาลงให้ทุกวันนะคะ ถ้าสะดวกถึงจะลงให้นะคะ สมาชิกท่านใดสนใจที่จะซื้อสูตรเอาไปใช้เองก็สามารถทักแอดมาได้นะคะ ที่ ID Line นะ MAY 5933นะคะ อันนี้ฮานอยธรรมดาเด่นวิ่งรูด 1 กับ 0 นะคะ ส่วนฮานอย VIP เด่นวิ่งรูด 1 กับ 3 ค่ะ ตัวเจาะ 10 19 18 17 16 นะคะ 09 08 07 06 05 ส่วน VIP 10 19 18 17 16 32 31 30 39 38 นะคะ ยังไงขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะรวยๆกับฮานอยสำหรับเย็นนี้ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะสนใจซื้อสูตรหวยต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยลาว หวยหุ้นไทย หวยหุ้นนอกนะคะ มีทุกหวยเลยนะคะ สามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ID Line MAY 5933ย้ำว่าสูตรสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามี ID เดียวเท่านั้นนะคะ ID Line MAY 5933แอดขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้สำหรับฮานอยนะคะ สวัสดีค่ะ